เอาลูกทำไมไม่ไปโรงเรียนอีกอ่ะ
โอ้พ่อเดี๋ยวไปแล้ว
เออ เอ้ยเอ้ยประตูอยู่ทางนี้
พี่ทาง
รีบไปอ่ะเดี๋ยวไม่ทัน
Chocolate fudge and red balloons, Argyle socks and the blue suede shoes. A stroll in Central Park with you, bare feet on sands in Malibu. Drinks at two in the afternoon. I'm in just.
นี่นี่เธอเป็นเป็นอะไรมากไหมน่ะ
โอ้เจ็บขาครับขาบวมเลย
งั้นงั้นเธอรีบไปหาหมอเถอะจะได้
ครับ
ไปทำอะไรแล้วเอาเอาบินบินค่าพยาบาลมาเบิกเงินกับประกัน
ประกัน ประกันคืออะไรครับ
เธอนี่เธอไม่เคยรู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้เลย
เธอไม่รู้เหรออ๋อประกันมันคือเวลาที่เราประสบอุบัติเหตุหรืออะไรเราสามารถนำบินประกันหรือบินอะไรที่ว่าอยู่กับโรงพยาบาลอ่ะไปแลกได้ ไปแลกเป็นเงินจะได้ไม่ต้องเสียเอง นี่เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม
ยังเลยครับ
ทำไมเธอ
อยากอยากเห็นภาพมันมันเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนเหมือนกับตอนเธอไปกินข้าวเนี่ยเธอกินน้ำแต่หลอดมันจะเสียบคอเธอ เสียบคอ
อ๋อเสียบคอครับครับ
เธอไม่เข้าใจไหมประกันก็จะช่วยเคลมเราได้
โอเค
แล้วเหมือนตอนเราเหมือนตอนเรามีเดินเดินอยู่มีเพื่อนเอาสมุดมาเสียบหัวเรา
ครับผม
เราก็สามารถไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเอาบินมาเบิกเงินประกันได้
มันได้เหรอฮะ
ได้เหมือนอย่างเธอเนี่ย
ครับ
ขาหัก
ข้างนี้
ข้างนี้ ขาหักข้างนี้
ครับ
เฮ้ยมึงมึง นี่มึงจะไปไหนเนี่ย
อ๋อกูว่าจะกลับบ้าน
มึงจะกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่มึงมีอะไรอ่ะ
กูว่าจะชวนมึงไปซื้อของหน่อย
ของแล้วมึงไปไงอ่ะมันไกลนะเว้ย อย่าบ้า
มอไซค์เว้ย
เจ๋งว่ะ ไปกันได้ไหมเนี่ย
ไป
ไปเลย
เอาไปไหนมาทำไมวันนี้กลับค่ำจัง
โอ้ยพ่อไม่ข้ามหรอก ข้าม
เอานั่นรถใครเหรอลูก
อ๋อแล้วผมเองพ่อ มีประกันด้วยเนี่ยผมเพิ่งออกมาใหม่
ประกันรถหรือประกันคนเหรอลูกทำไมพ่อไม่เห็นเข้าใจเลยเนี่ยเพราะว่าจะทำประกันให้หนูมันสักหน่อยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างเล่าให้พ่อฟังหน่อยดิ
โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมพอจะรู้รายละเอียดอยู่
อ่า
เดี๋ยวผมไปเล่าให้พ่อฟังแล้วกัน
โอเคไป มันมีรายละเอียดยังไงบ้างลูกเล่าให้พ่อฟังสิ
ถ้าพ่อมีถ้าพ่อทำประกันนะมันก็จะมีอะไรคุ้มครองชีวิตของพ่อเวลาอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเรามันก็จะ มีประกันมีค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่าชดเชย ผมว่ามันคุ้มนะพ่อ พ่อลองคิดดูนะ
โอ้ ถ้าอย่างนี้เราก็มีรายได้สิแล้วประกันเขาจะได้อะไรอ่ะ เรื่องนี้ประกันเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างลูก
ถามก่อนแป๊บหนึ่ง ข้อหนึ่ง ยูซื้อ ข้อหนึ่ง คือมันก็มีเงื่อนไขอยู่สองอย่างอะพ่อข้อหนึ่งก็คือ ทำประกันภัยเมื่อมีชีวิตครบอยู่จนครบสัญญาแล้วก็ข้อสองเมื่อเสียชีวิตแล้วก่อนครบสัญญาครับ
อ่ะพ่อ
อ่ะ
เดี๋ยวจะขอไปทำงานบ้านเพื่อนอ่ะ
อ้าวก็ไปสิ
โอ้แต่ว่ามันต้องทำงาน ต้องนอนอ่ะมันมันงานเยอะ
ฮะต้องนอนเลยเหรอ
ใช่ต้องนอนต้องนอน
แล้วจะไปกันยังไงเนี่ยพ่อไม่ว่างนะ
นี่เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาแล้ว
อ่ะ อ่ะยังไงก็ไปดีๆอ่ะ
เดี๋ยว อ่ะโอเคครับพ่อไปเลยครับ
Right to go on the way ทางที่โอเค ยามที่โลเพล Love blue sky every day ใจที่ว้าเหว on the road.
ฮัลโหลมีอะไรหรือกัน ฮะ โดนชนตรงไหนอ่ะ เป็นไรมากไหม ลูกโอเคไหมเนี่ย โอเคโอเคงั้นพ่อจะออกไปหาลูกรอแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีครับมีอะไรให้เราช่วยเหรอครับ
เอ่อขอโทษนะครับพอดีคือลูกผมประสบอุบัติเหตุนะครับ
ไหวไหมมึง โอ้โห หยุดหยุด หยุด พี่ลิพี่ลิอะไรนะมึง หยุดหยุด หยุด
เฮ้ยเอาขึ้นเลยเอาเพื่อนขึ้นเลยเร็ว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 
ตอนเนี้ยลูกคุณปลอดภัยแล้ว
อะไรครับหมอ นี่บิลค่ารักษาพยาบาลของหลานคุณ
เอ่อขอแจ้งสถานที่ด้วยนะครับว่าที่ไหนครับ
เอ่อ ที่โรงพยาบาลครับตอนนี้น่าจะถึงที่โรงพยาบาลแล้วครับ
โอเคครับงั้นคุณรีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับเดี๋ยวทีมของเราจะตามไปแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับทีมงานประกันภัยของพวกเราช่วยเต็มที่แล้วครับ
ครับ